สวยแตกแล้วเหรอครับ
แตก โคเตะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Free Fire ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟิวเตอร์ครับแล้วเราไปชมคลิปกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะมาซื้อเราจะมาสุ่ม skin นี้นะครับ กดไปที่ ผมว่าเราต้องกดไปที่กล่องแรกก่อนครับนั่นคือ1เพชรหูย1เพชรก็เสียเยอะแล้ว10กล่องไปเลยดีไหม
งบ 2,000 เพชรจะได้หรือเปล่า
นะครับทำไม่ได้นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับใช้แบบชั่วเขาก็ได้10กล่องแรก
มาแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเราต้องเอา
เลยครับ
มา10กล่องแล้วปั๊ม เกลือ อุ้ย10กล่องอะไรได้ไหมเฮ้ย10กล่องได้อยู่ แต่มันจะหมดเยอะนะครับเราจะว่าเปิด ใครมันจะไปคูณ5คูณ5ไปเลย อะไรไม่เอา5กล่องรัวๆบอกเลย5กล่องรัวๆอุ้ยเพชรทั้งหมดแล้วเพชรทั้งหมดแล้ว สาขอบคุณ skin โทมสันออกด้วยนะครับทุกคน อุ้ย7วัน มาใช้ทันทีเลยไปเลยละกัน ผมต้อง เอา
เดี๋ยวสุ่มสกรีนบาเลตแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยผมว่าต้องเอา2อันดู
ผมเหรอออเน็ตฟิลเตอร์นี่แหละครับ
ได้เลยครับ อุ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนอีกไม่เยอะก็จะหมดแล้วเอาไงดีทุกคน อีกนิดเดียวก็จะหมดแล้ว
แค่7 วันเหรอ
ขอถาวรมั่งเถิด เฮ้ยยังพอได้อยู่ เอ้ยเดี๋ยว เราต้องใช้ดวงเอาทุกคน
ครั้งละ60
นี่เราต้อง แต่งตัวมันใกล้ ถึงมันจะดวงดีขึ้น นะครับ
I.
ไปทำตามผมได้นะครับ แต่งตัวเป็นไก่ก่อน อ่ะแล้วลองดูว่าเราเป็นไก่แล้วเราจะได้
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นะครับ อีกนิดนะครับ พักละ1กล่อง โอ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับหมดตัว หมดตัวแล้ว ใช่ ทำไมตอนพาซ่าเขาเปิดทำไมเขาได้แต่บาเลตทำไมผมเปิดทีไรผมได้เทผมได้อะไรไปด้วย
L.
อะแต่อย่างน้อยก็ได้นะทุกคน42 วัน
2 วัน ไม่ได้
แต่อย่างน้อยก็ได้ใช้อ่ะนะ ครับพี่ตามเมื่อกี้ผมเพิ่งไปสุ่ม skin บาเลตมาสรุปไม่ได้อะไรเถาก็กลับมาเลย
บาเลต
อะไรนะ
บาเลตโนกระสุน
ไม่มีกระสุนแล้วจะเล่นมันไปทำไม เนื่องจากมันไม่มีกระสุน
มันมีอยู่8 นัดไงก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเจออีกก็
โชคดีไปที่เอา airdrop มาด้วย ไม่มีกระสุนน่ะ ก็ใช่ไงแต่มันไม่มีกระสุน
อย่าหาข้างหน้า
ทุกคนก็น่าจะงงนะทำไมผมต้อง ได้แล้วแต่ไม่มีกระสุน ทุกคนดูนะ ถ้าผมวิ่งเกิน50 เมตรแล้วมันก็จะวิ่งไวเอง แต่ถ้าวิ่งเกิน50 เมตรเดี๋ยวมันก็ไวเองทุกคนดูนะ ดูเมื่อกี้ช้านะรู้สึกเร็วมานิดหนึ่งไหมรู้สึกเร็วมานิดหนึ่งไหม เห็นไหมมันวิ่งไวขึ้นนะมันวิ่งไวขึ้นเห็นไหม ทุกคน
เนี่ยพีเตอร์อยู่บน
อุ้ยหายว่ะ
เอ้ยฟิวเอ้ยระวัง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 คนระวังตีตึงตีตึงตีตึงถอยได้ถอยนะถอยได้ถอย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สองนะสองนะสอง สองนะสอง
บอกเลยว่าไอ้วัวตรงไหนก็มาเถอะครับจะยิงให้หมด
ไม่ได้ว่ะเตอร์ เราขยับเรื่อยๆเราขยับเรื่อย
มุ้งก็ไม่รอดเดี๋ยวบอกเลยถึงตะกลางมุ้งก็ไม่รอด ผมขอแลกบาเลยก่อนนะครับ
ๆเดี๋ยวพี่แลกให้เดี๋ยวพี่แลกให้เตอร์ อ่ะเตอร์ไปเตอร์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 มาเอา Barrett ที่พี่ไป
แลกสามให้หนึ่ง
นี่เตอร์เตอร์เตอร์ไป
ในบาเลตในบาเลต
พี่แลกค่ะพี่ก็จะแลกเอา
ขอบคุณครับ
Barrett
แป๊บนึงขอแลกไอวอลก่อน
ของหมดของหมดเตอร์เตอร์เตอร์ของหมด
ของหมดโอเคของ
วอลหมดไอวอล ไอวอลมันหมดแล้วไอวอลหมด
ครับครับไอวอลหมดก็คือไอวอลหมด บนเขาตีหนึ่งมันไปไหนของมันแล้วน่ะ
ตีหนึ่ง ไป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 ดักสะพานตรงนู้นไปดักสะพานไปดักสะพานเร็วเร็วเร็ว มันน่าจะลงสะพานอ่ะ
ผมจะใช้ตาวิเศษของผมมองข้างหลังเอาไว้ พี่วิ่งไปเลยพี่วิ่งไปเลยอย่าผมตาผมจะใช้ตาวิเศษของผมวิ่ง
ไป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 ดูเลยไปดูเลยไปดูสะพานเลยว่ามันจะลงไหม
มันไม่มาพี่มันไม่ลงมันไม่ลง
ไม่ลงก็ผิด งั้นไม่ลงก็ผิดแผนแล้วแหละ นั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่น
เอายิงมาให้ตายไปเลย
มันแขวนแล้วด้วย
ได้แล้ว
เนี่ย
สวย
ไว้
ดาว
ไว้
แตกแตกแตก
ตัว เตอเหลือสองตัวสุดท้ายละเหลือสองตัวสุดท้ายแล้วเตอขอ
อีกสองตัวสุดท้ายก็ได้ที่หนึ่ง เฮ้ยพี่ลงรถ ทุกคน มันเล่น BDS พี่
หลังคา
มันไปแล้วพี่มันหนีไปแล้ว มันดาวมันดาว แตก อุ้ยดาวเหรอ ไปเร็วขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็วผมยิงสกัดให้แล้ว เจ็บ แตก
มาแก่ก็เหรอ
บาเล แตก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 มันโดนบาเลผมเจาะไอ้วัวแตกเลยไม่รู้เรื่องว่าฉันมีบาเลไม่เห็นแล้วน่ะ เดินเกมมันต้องเดินแบบดีๆหน่อยอย่างผมจะใช้สายตาวิเศษของผมมองทุกสิ่งทุกอย่าง
สวยแก่ก็เหรอครับ
แตก หัวเตะ แตกแล้วพี่แตกแล้วตรงหัวแตกแล้ว
แก่แล้วเหรอ
เฮ้ย ยัง ผมหมายถึงตรงนั้นแหละพี่มันแตกไปเร็ว แตก ดาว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  ดาว หัวแตก หัวแตกไปเลย กระโดดยิงหัวหรอเราอะ
แก่
สวย
หนึ่งลง
เย้ โอ้ย